ล่าสุดคนก็มาติดอยู่ตรงที่ถนนอีก ตอนนี้หนูก็มานั่งรถตู้หรือว่ารถอะไรกลับนี่แหละพี่ตอนนี้หนูก็กำลังจะกลับกรุงเทพเป็นวัน หนูกลับกรุงเทพเป็นวันที่ 1พอวันที่ 2หนูก็อันนี้เหรอ จะร่วงไหมเนาะ หนูว่าจะนั่งรถตู้กลับมันอาจจะไม่ติดอุดรธานีขอนแก่น อุดรธานีหนองคายมันไม่มีอุดรธานีกรุงเทพ
กรุงเทพ
ไปหมดอ้าว อันนี้เหรอ
ครับมีห้องน้ำ มีรถทัวร์มีห้องน้ำมีที่ชาร์จแบตด้วยครับ คนละ450ครับ บ้านไผ่เมืองพล
ตอนนี้หนูก็ จะกลับ กำลังนั่งรถตู้กลับ กรุงเทพ ต้องว่า ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่แบบว่าที่มาส่งหนูวันนี้ แล้วก็ นั่นแหละ มันพูดไม่ออก คือแบบ บางที เนี่ย หนูได้เที่ยวแค่วันหนึ่งแล้วก็ วันครึ่งแล้วทีนี้หนูก็ วันที่ 1หนูก็เดินทางกลับ ก็รอดูว่าหนูจะถึงกรุงเทพกี่โมงเพราะว่าที่แรกว่าจะนั่งเครื่องบินกลับแต่ว่า หนูก็แบบ ไม่เคยนั่ง เครื่องบินอีกอย่างหนึ่งเครื่องเสื้อผ้าหนูมันก็เยอะด้วยแล้วแบบค่าตั๋วมันก็ประมาณ 2,000 นู่นแหละ หนู search ดูอะค่าตั๋วก็ประมาณนั้น คือในระหว่างทางแล้วก็ วันหยุดปีใหม่นี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้แบบ มาเข้าดาวกับ คนอุดรอะไรอย่างเงี้ย แบบ เพื่อนๆพี่ๆเขาน่ารักมากเลยพี่ๆน้องๆเขา น่ารักมากๆเลยแล้วก็ ดีกับน้องนุ่นมากๆก็ขอบคุณที่ ดีกับน้องนุ่นขอบคุณที่ แบบว่า มอบแต่สิ่งดีๆให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอเรื่องราวหลายๆอย่างในระหว่างทางก็ มันตื่นเต้นแล้วก็ ดีมากๆ ก็รอดูตอนนี้นะคะพี่รอดูตอน กลับว่าจะถึงกี่โมง น่าจะตี 5นู่นเลยมั้ง แต่มันรู้ไหมว่าการแบบเรา ยอมเดินทาง8 ชั่วโมงอะ เรายอมเดินทางมา8 ชั่วโมงเพื่อจะมาสัมผัสกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนไปตอนแรกหนูก็คิดถึงบ้านตัวเอง ฟีลแบบคิดถึงบ้านอะ มาดูกันนะคะที่ว่าหนูจะกลับถึงกี่โมง
คนที่หมอชิตเยอะมากรถแท็กซี่จนแบบว่า บริการไม่เพียงพอค่ะพี่ก็คือนี้ตอนกลับนะตอนกลับมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมาก ขนาดหนูจะเรียกโบ๊ทก็ต้องแบบว่าเรียกไม่ได้อะก็คือแบบว่ามันเรียกไม่ได้อะคือมันไม่ว่างเลยอะ รถแท็กซี่แถวนี้ก็บริการไม่เพียงพอแล้วเรียบร้อยคือ ต้องรออะ คนเยอะมาก คนมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะมาก หนูไม่อยากดูสภาพตัวเองตอน <laughs> เพิ่งตื่นนอนอะแล้วก็นี่ก็คือกระเป๋าของหนูกำลังจะเดินไปข้างนอกว่าจะเรียกโบ๊ทถ้าเรียกได้ก็ว่าที่ว่าจะเรียกโบ๊ทอยู่ค่ะพี่ ทุกคนต้องแบบว่านั่งรถเมล์กลับอะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปข้างนอก แล้วหนูก็จะหาเรียกโบ๊ทเอา เพราะว่ารถแท็กซี่ตัวนี้เนอะบริการไม่เพียงพอคนแบบว่า เยอะ เยอะมาก เยอะดีแบบ จะบ่ฮู้ว่าสิหลายจั่งใดอะบ่จักเขาสิเว้า
เราจะไปรถตู้ข้ามฝั่งถนนไปเลยนะฝั่งนู้น ข้ามฝั่งไปแล้วก็เดินไปเลยขวามือ
คือหนูก็ รอตรงนี้ก่อน
नाबिया वो बोल रही है इस बस में बैठ जाओ।
โอ้ยเนาะแต่ว่าพี่น้องเพิ่นกลับบ้านแล้วเพิ่นก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ จนแบบมีแบบนี้คือแบบโอ้โฮบริการแบบ ขนาดรถแท็กซี่ยังแบบไม่เพียงพออะ จะขนาดไหน คนแบบจนล้นจนเหลือนะพี่ๆ ล่าสุดโอ้โหเยอะ หลายเฮงเนาะคือเพิ่นแบบว่า ปีใหม่แล้วเขาก็กลับบ้านกันอะไรเงี้ยต้องแบบเรียกรถส่วนตัวไม่งั้นก็แบบเรียกรถหนูเมื่อกี้เนี่ยหนูไปเรียกรถไม่ทันสักคันเลยอะหนูต้องเรียกมอเตอร์ไซค์เออคือเครื่องหนูคิดว่า ของหนูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะน่าจะเรียกมอเตอร์ไซค์ได้แต่ว่าเรียกโบ๊ทรถใหญ่นี่คือไม่ได้เลย ไม่ว่าง ว่างปุ๊บ คนอื่นกดทันปั๊บหนูกดไม่ทันอีกแล้วอะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังรอรถกันนะคะจนแบบว่าไปนั่งอยู่ตรงนู้นอะไปอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นก็เขาก็จะรอรถเมล์กันรอกลับรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย ทุกคันอะจนแทบจะไม่มีให้บริการแล้ว พนักงานจราจรเนาะแบบบริการเต็มที่มาก ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคนต้องกลับบ้านแล้วก็ต้องมากรุงเทพอีกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ พี่ๆค่ะล่าสุดหมอชิตเจอปัญหาแล้วก็คือรถทุกคันอะคือแบบว่าไม่ว่าจะโบ๊ทไม่ว่าจะรถเมล์แล้วก็ไม่ว่าจะรถแท็กซี่ ก็คือไม่มีอันนั้นเลย ก็คือเต็มหมดขนาดรถเมล์ยังเต็มอะ ที่อยู่หนูจะนั่งรถอะไรกลับคือเรียกโบ๊ทก็แบบจนครึ่งชั่วโมงแล้วอะเขาก็ยังมาไม่ถึงอะ คือ <laughs> จะเข้า7 โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหารถใหม่ดีกว่า ตอนนี้รถเมล์ก็มาจอดรับแต่ว่า เพราะว่ารถเมล์แบบว่ามันไม่ได้ไปตรงที่แบบเป้าหมายที่เราจะไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าจะยังไง หาสุดๆ คือ <laughs> ครึ่งชั่วโมงแล้วโบ๊ทยังมาไม่ถึง เอาจริงๆแบบว่าการเดินทางมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะพี่เจอปัญหานู่นนี่นั่นบ้าง รถติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเจ้าหน้าที่คอยแบบรถเมล์ต้องไปไหนไปไหนเนี้ยเขาก็แบบคอยถามคอยอะไรเราจะไม่ต้องหลง ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ไปสามย่านไหมคะ
สามย่าน
ย่านต้องไปต่อที่อนุสาวรีย์
ย่านต้องต่อสาวรีย์
อ๋อ ได้ค่ะ
ต่อสาวรีย์ต่อ36
ใครจะไปลาดพร้าวไหม
โอเค
ครับเจอนะครับเข้ามา
โอเค
ล่าสุดทั้งรถทั้งคนก็ต้องมาติดอยู่ตรงนี้
145นะครับ145
ล่าสุดคนก็มาติดอยู่ตรงที่ถนนอีก ล่าสุด